อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง The Best Ford นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาพบกับความพิเศษอีกหนึ่งตัวของเรานะครับ เจ้า Ranger สี่คูณสี่ หัวเดี่ยวนะครับ คันนี้มีความพิเศษอย่างมากครับ เห็นไหมครับว่ามันมีชุดแต่งเติมเข้ามาด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชม สเปคและราคานะครับพร้อมแคมเปญพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง The Best Ford ของผมไปด้วยนะครับ มาครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูชุดแต่งรอบคันที่ผมแต่งให้กับทางคุณลูกค้านะครับ ที่สั่งเจ้าหัวเดี่ยวขับสี่คันนี้มานะครับ เรียนแบบนี้ครับว่าลูกค้าท่านนี้อยู่เหนือนะครับ และกำลังจะเดินทางไปหาเจ้าของใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมเลยมาทำการรีวิวให้ก่อนมาครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน มาครับมาพบกับราคาค่าตัวของเขานะครับ เจ้า NextGenRanger นะครับสี่คูณสี่นะครับขับสี่ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ มากับเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็น single turbo นะครับผม ตัวนี้ความพิเศษของเขาคือชุดแต่งนะครับที่แต่งเพิ่มเข้าไปนะครับผมราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่ผมมอบให้กับทางคุณลูกค้านะครับที่เข้ามา ซื้อกับทางผมนะครับนี่ด้วยชุดแต่งรอบคันนะครับและโปรโมชั่นพิเศษเลยคือ ส่วนลดที่ ห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมชุดแต่งเต็มๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งชุดแต่งที่ทางคุณลูกค้ารับชมอยู่นี่อันนี้เขาเรียกชุด วาย นะครับผมที่เราใส่ให้รอบคันเลยนะครับพร้อมล้อขอบสิบหกนะครับที่ให้ไปกับโปรโมชั่นชุดนี้ด้วยมาครับเดี๋ยวผมพาไปไล่เดินดูกันว่าชุดแต่งที่ผมใส่ให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้มีอะไรบ้าง และสวยเนียนขนาดไหนไปรับชมกันครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูด้านหน้าของชุดแต่งนะครับที่มีการแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับในเจ้า Ranger สี่คูณสี่ คันนี้นะครับจะเห็นว่าด้านหน้านะครับสิ่งแรกเลยก็คือคำว่า F O R D เห็นไหมครับผมจะมาด้วยเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับตัดมาด้วยสีขาวนะครับผมพร้อมไฟสิวนะครับสามจุดเหมือนเดิมนะครับอันนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าชอบสีขาวหรือสีเหลืองนะและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้ครับเห็นไหมครับ โคมไฟด้านหน้าซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวรุ่นหัวเดี่ยวนะครับไม่ว่าขับสองหรือขับสี่นะครับเขาจะเป็นโคมแบบหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับแต่ตัวนี้ความพิเศษนะครับที่ผมมอบให้กับทางคุณลูกค้านะครับคือมีการเปลี่ยนนะครับชุดไฟ Daytime Running Light เพิ่มเติมเข้าไปให้เห็นไหมครับและไฟชุดโปรเจคเตอร์นะครับ ในไฟหน้าทดแทนหลอดเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสีฟ้านะครับ blue light นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการเป็นตาโปรเจคเตอร์สีแดงหรือสีฟ้าเราจะมีเฉดสองสีให้เลือกนะครับผมอ่าไล่ลงมาที่ด้านล่างครับ ไฟตัดหมอกตัวล่างนี้นะครับ ที่เราเปิดอยู่นี่เราจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ความพิเศษของเขาคือสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้นะครับ อันนี้มีการปรับได้สองโหมดนะครับผม ในส่วนของชุด part ด้านล่างนะครับ จะเป็น ชุด Y นะครับ ตัวนี้เป็นชุด Y แท้นะครับผมเห็นไหมครับ จะมีคำว่า Y ติดมานะครับ เป็นสีบรอนเทา ซึ่งให้ความโดดเด่นสวยงามมากครับในด้านหน้านะครับ ตัวนี้มีความเรียบหรูและดุดันมากครับคุณลูกค้าแหมอิจฉาลูกค้าเลยครับที่ได้ไป ลองดูชิ้นงานนะครับในการเข้าชิ้นงานนะครับ คุณลูกค้าจะสังเกตดูนะครับว่าค่อนข้างมีความสนิทเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีร่องห่างจนเห็นเด่นชัดนะครับผมตัวนี้นี่งานสวยจริงๆครับ ในส่วนของด้านบนด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงลูกค้าไม่ได้มีการติดตั้งสกู๊ปเพิ่มนะครับ แต่หากคุณลูกค้าท่านใดชอบนะครับ สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ The Best Ford ผมมีโปรโมชั่นและราคาพิเศษในชุดแต่งเนี่ยให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่สนใจในชุดนี้ อ่ามาครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อและด้านข้างของสเปคคันนี้ต่อไปเลยครับ มาครับมาดูในส่วนของล้อนะครับ ที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ผมจะเห็นว่าล้อชุดนี้เป็นลายดอกไม้นะครับ สีดำขีดด้วยสีแดงนะครับ รัดมาด้วยยางแฮนคุกนะครับ ขนาด ของล้อเขาเนี่ยคือ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้เน้นย้ำกับผมมาว่าต้องการใช้บรรทุกนะครับ ผมเลยต้องแนะนำว่าสมควรจะใส่ที่ขอบ สิบหก นะครับ เพราะว่า จะดีต่อการบรรทุกนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดไม่ได้เน้นการบรรทุก สามารถขยับ up size ล้อไปได้นะครับ ความสวยงามก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของทางคุณลูกค้าเลยนะครับ ในส่วนของผมผมก็จะต้องมีการสอบถามเพื่อที่จะแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทางคุณลูกค้านะครับผมมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ บันไดข้าง เห็นไหมครับคุณลูกค้า ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับ ในโปรโมชั่นเลย อ่าครับเห็นไหมครับโอ้โหสวยจริงๆครับคุณลูกค้า ตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นวัสดุเป็นเหล็กนะครับ ตัวพวกนี้จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยครับ เหยียบใช้งานได้จริงนะครับคุณลูกค้าไม่ได้ติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับ อ่าและด้านบนครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เองกระจกของเขาเนี่ยหูช้างจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นหลอดธรรมดานะ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับผม ในส่วนของมือจับและเบ้ามือจับนะครับ จะครอบมาด้วย เบ้าสีดำนะครับ มีตัวหนังสือคำว่า Ranger ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็แถมให้ลูกค้ากันเลยนะครับ มาครับมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ กระบะด้านท้ายนะครับ ผมติดตั้งตัว ราวเหล็กอเนกประสงค์ให้กับทางคุณลูกค้าด้วยนะครับ นี่ผมย่อให้ดูเลยนะครับ <laughs> ค่อนข้างแข็งแรงครับ อันนี้ติดตั้งเพื่อลูกค้า request มาว่าอยากใช้บรรทุก เพราะฉะนั้นการบรรทุกของคุณลูกค้าเนี่ย มันจะต้องมีการรัดสัมภาระแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งเพิ่มให้ด้วยนะครับ อยู่ในแคมเปญที่ผมแถมให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับ และนี่ครับฝาน้ำมันคำว่า Ranger ที่ผมแถมติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับคุณลูกค้า ทาง Ranger เราเนี่ย warranty แล้วนะครับว่าน้ำหนักเบ weight ที่สามารถบรรทุกได้เนี่ย Ranger สามารถแบก weight ได้ที่ไม่ต่ำกว่าตันสองนะครับผมหนึ่งตันสองนะครับที่เคลมมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้น ตัวล้อและยางสเปคนี้นะครับเหมาะกับการบรรทุกเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากคุณลูกค้าต้องการเพิ่มเติมน้ำหนักที่จะบรรทุกสามารถ upsize ของแหนบนะครับเพิ่มเติมแหนบได้นะครับเพื่อการบรรทุกซึ่งล้อและยางสเปคนี้รองรับการบรรทุกอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลยอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันต่อเลย มาครับมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับอันนี้ผมแถมให้กันเลยครับกับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ เรียนแบบนี้ครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเดิมของเขาจะเป็นหลอดฮาโลเจนแบบธรรมดานะครับผมทำการเปลี่ยนใส่เป็นหลอดแบบ Full แอล อี ดี ให้เลยนะครับชุดนี้สวยงามจริงๆครับคุณลูกค้าพร้อมมาด้วยตัวหนังสือนะครับคำว่า Ranger นะครับเป็นตัวอะคริลิกที่ติด ติดมาให้เลยนะครับตัวนี้เป็นการติดเพิ่มนะครับปกติจะไม่มีนะฝาคำว่า Ranger นะครับและบวกมาด้วยนี่ครับกล้องมองหลัง อ่าเห็นไหมครับที่ติดตั้งเพิ่มมาให้ซึ่งจะไปแสดงผลที่หน้าจอภายในห้องโดยสารนะครับผมและนี่ครับราวบันไดหลังเห็นไหมครับ ค่อนข้างมีความสวยงามเลยครับพร้อมห่วงลากจูงนะครับสองจุดนะครับที่ให้มากับราวบันไดตัวนี้นะครับผมเพราะว่าคำว่าสี่คูณสี่ครับคุณลูกค้าจะต้องดุดันแบบนี้แหละครับท่านใดที่ชอบทักหาผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดโปรแบบจุกๆเจ็บๆให้เลยครับมาครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันต่อ มาดูในส่วนของด้านในนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าสี่คูณสี่หัวเดี่ยวที่ให้มาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับที่ทาง Ranger เราให้เนี่ยมีความ เรียบหรูพรีเมียมดีกว่า รถในหลายๆค่ายในท้องตลาดเราค่อนข้างเยอะมากครับคุณลูกค้าและนี่ครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับเบาะของเดิมของตัวหัวเดี่ยวนะครับเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ตัวนี้นะครับมีการเพิ่มเติมเบาะหนังนะครับขีดแดงนะครับเพิ่มไปให้นะครับพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า NextGenRanger ด้วยแหมคุณลูกค้าท่านนี้แฟนพันธุ์แท้จริงๆครับ และนี่ครับผมที่เพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับตัวนี้เป็นปุ่มปรับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ทีแรกว่าเฉดสีจะมีทั้งหมดสองเฉดสีคือสีเหลืองและสีขาวนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ เกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะครับผมพร้อมกับจอ ตรงกลางนะครับซึ่งจอตัวนี้อย่างที่ทุกทุกท่านทราบกันนะครับที่ทาง Ranger เราให้มาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า คุณลูกค้าท่านนี้นี่คุ้มจริงๆครับที่ได้คันนี้ไปและนี่ครับ ตัวปรับโหมดการขับขี่อ่าเห็นไหมครับ เรามีให้เลือกนะครับ ทั้งขับ สอง ขับ สี่ นะครับผมซึ่งสามารถใช้งานในเมืองได้จริงนะครับ ซึ่งตัวขับ สี่ เองก็จะช่วยในเวลาที่ เกิดฝนตกนะครับ ถนนลื่นเราสามารถปรับขับ สี่ ได้นะครับ เพื่อการเกาะ และสมรรถนะที่ดีขึ้นในช่วงที่เจอสภาวะถนนลื่นนะครับผม โอเคครับคุณลูกค้าคุ้มๆเลยครับกับเจ้าหัวเดียวขับ สี่ คันนี้กำลังจะขึ้นเหนือแล้วครับในวันพรุ่งนี้ หล่อสวยเท่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับสเปคราคาและแคมเปญพิเศษที่ผมมอบให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านนะครับท่านใดสนใจนะครับรีบทักมาหาผมเลยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายของ Ford ไซม์ ดาร์บี้ เจริญนครนะครับหรือฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับ The Best Ford นะครับเรามีโปรโมชั่นและรุ่นรถของ Ford นะครับดีๆและโปรโมชั่นจุกๆนำเสนอให้กับทางช่องทางของผมในช่องทาง YouTube ตลอดนะครับยังไงฝากรบกวนช่วยติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวต้องรีบเอาเจ้านี้ไปส่งเจ้าของเขาแล้วเจ้าของเขาโทรตามนะครับไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ
But I can't let you go.